การเอาตัวเข้าไปชนของสิงโตเป็นการทดสอบความแข็งแรง และกำลังหาทางข้ามแม่น้ำ มองซ้าย มองขวา หาวิธี ข้ามหุบเหวนี้ไปให้ได้ ครับขอความกรุณาอย่าใช้แฟลชนะครับ เจ้าพญาสิงโต มองหุบเหว ว่าลึกและมีอุปสรรคขวากน้ำอะไรหรือไม่ เพื่อที่จะก้าวข้ามไปบนยอดเขาสูงสุด สิงโตยืดตัว บนกำแพงสูงเพื่อที่จะโงกดูข้างหน้าว่ามีอุปสรรค และทลายกำแพง สะพานค่ายกลเพื่อข้ามไปบนยอดเขา ง่ายกลัวกลัวตัน แหม เรียกความมั่นใจ จะไปวิธีไหนดี พญาสิงโตตัวใหญ่คุ้นคิด แหมสุดยอดจริงๆใครสิงโตหรือพวกแก
ค่ะใครลืมกุญแจมิตซูบิชินะคะกับ power bank ที่สภากาชาดสอยดาวนะคะไปรับได้ที่
การช้อนขาขึ้น
ที่กาชาดได้นะคะ
คือการวัดความสูงของหุบเหว ทันใดนั้นเจ้าพญาสิงโตก็ข้ามหุบเหวไปบนยอดเขาสูงไท่สันได้สำเร็จ แต่ตอนนี้เจ้าพญาสิงโต ได้ยื่นตัวเพื่อมองอุปสรรค ว่ามีอุปสรรคอะไร ขวางหน้าอีกหรือไม่ เมื่อไม่มีอุปสรรคอะไร ก็โดดดีใจ กลับตัวมองดูข้างหน้า โอ้มี อุปสรรคอะไรอีกไหม
เดินข้ามทางรถไฟไปมาโปรดระวัง ขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าเทียบในชานชาลา
ได้แล้วน้ำเต้าวิเศษ ไง
ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่สอง ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่สี่ศูนย์แปด ปลายทาง
ทำไงทำไงเอาไหมเอาไหม
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาขึ้นนั่งบนขบวน
แหมอุปสรรคก็ยังมีอยู่นี่
ขบวนรถเที่ยวนี้รออยู่ขบวนรถเร็วเที่ยวที่
ต้องเอามาให้ได้ ว่าแล้วเจ้าพญาสิงโต ก็ได้น้ำเต้าวิเศษ แหม คึกเลยคราวนี้ดีใจแล้ว ได้น้ำเต้าวิเศษมาครอบครองได้แล้ว เป็นไงผ่านอุปสรรคมา เพื่อน้ำเต้าวิเศษ ที่มีบรรจุโอสถทิพย์ภายในน้ำเต้า เมื่อเจ้าพญาสิงโตได้น้ำเต้าวิเศษก็ได้มองหา วิถีทาง ที่จะข้ามกลับไปบนตีนเขา จะกลับไปยังไง ลงมาแล้วเป็นไงยืดตัวมอง ว่าลงมาได้ยังไง ตอนนี้เจ้าพญาสิงโต ได้ลงมาสู่ตีนเขาได้สำเร็จและนำน้ำเต้าวิเศษลงมา ด้วยความเหนื่อยล้าของเจ้าพญาสิงโต จึงก้มลงไปดื่มน้ำ เพื่อที่จะให้ร่างกายสดชื่น แต่ด้วยความเหนื่อยล้าของเจ้าพญาสิงโต ก็ได้เผลอหลับไป ข้างโขดหินริมลำธารน้ำแห่งนั้น ทันใดนั้นนั่นแหละมาแล้วกลับมาแล้ว อัวเห็นแล้วว่าเจ้าพญาสิงโตลงมาแล้ว โอ้ลองไปดูซิ ว่าได้น้ำเต้าวิเศษมาหรือเปล่า แม่ลงมาไม่บอกกังกูสารอตั้งนาน อยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องดูก่อน เอ๊ ตรงไหน ช่วยกังหน่อยจะมันจะอยู่ตรงไหน เอ๊ ต้องดูในปักของเจ้าพญาสิงโตคาบลงมาหรือเปล่า อาจารย์กิ่งมังสุกยอดเหมือนกังนี่หว่า โอ้โห กิ่งใช้ไล่ เอ เอาใหม่เอาใหม่ ลองดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน เอ อยู่ที่กรงของเจ้าสิงโตหรือเปล่า ลองดูกล่องล้วงแกระวังล้วงโดนอะไรนะ ไอ้ยาเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วใช่เปล่าใช่เปล่าหวายไม่ใช่เหลืองเหลืองอะไรวะน่ะเอ้ย แกนี่ก็ดมไปไม่ได้ดูเลยโอ้โห ตายแล้วน้ำเต้าเหลืองหรืออะไรวะน่ะ โอ้โห แล้วมันอยู่ตรงไหนกลางวันเนี่ย หรือมันจะอยู่ในท้องสิงโต ว่าต้องเข้าไปลูก ไอ้จ้า อะไรวะน่ะไล่ล่าน้ำเต้าวิเศษโอ้โห สำเร็จสำเร็จเดี๋ยวต้องดื่มให้สดชื่น โอสถทิพย์ในน้ำเต้าวิเศษเขย่าใหญ่เลยโอ้โห แหมดื่มไปแล้วโอ้โห เป็นไงเป็นไง แหม มังสดชื่นแข็งแรงแข็งแรงขึ้นขึ้นเยอะเลยแหม อยากจะรู้จริงๆในน้ำเต้ามันมีอะไร แหม ในน้ำเต้ามันต้องมีดีแน่เลย สงสัยมันจะมีดีกรีทำให้ตาแป๊ะเป็นอย่างนี้ดูสินะ ไอ้ยา